สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับรายการกายเกมเมอร์ทีวีนะครับ โอเค วันนี้ผมก็จะมา เอ่อเขาเรียกว่าอธิบายสูตรต่างๆ ในเกม GTA กันดีกว่านะครับเขาเรียกว่าแบบเอ่ออธิบายความหมายนะครับว่าในสูตรต่างๆนั้นมันมีความหมายอะไรบ้างนะครับเผื่อบางคนแบบ เออโหลดสูตรมาแล้วก็ไม่รู้ว่าสูตรบางสูตรมันคือสูตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะมาอธิบายนะครับเผื่อบางคนไม่รู้นะครับ แต่ก่อนผมก็ไม่รู้หรอกครับ แต่พอใช้ไปใช้มาก็เลยรู้นะครับ ก็โอเค เปิด คีโอ หรือสูตรขึ้นมาครับ ผมเคยสอนโหลดไปแล้วนะครับ ก็หาดูใน channel ดูนะครับ ผมสอนโหลดไปตั้งแต่คลิปนู้นแล้วนะครับ ก็โอเค เปิดสูตรขึ้นมา เออผมขอผมขออธิบายอธิบายหัวข้อก่อนแล้วกันนะครับ หัวข้ออันแรกนี่ก็คือ car spawn นะครับ car spawn นี่ก็คือเออเสกรถนะครับ ก็คงคงจะรู้ก็อยู่แล้วแหละนะครับ ก็อันที่สองก็คือ cheat นะครับ หรือสูตรโกงอะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ก็หัวข้อนี้ก็กดเข้าไปนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากนะครับ ผมก็จะมาอธิบายเท่าที่ผมรู้แล้วกัน โอเค กดเข้ามา กดยากนิดนึงครับ โอเค อันแรกก็คืออาวุธนะครับ มันจะเขียน มันจะเขียนอยู่นะครับว่า weapon หนึ่งก็คืออาวุธชุดที่หนึ่งก็ weapon สองก็อาวุธชุดที่สองก็มีถึง weapon สี่เลยนะครับ ก็คืออาวุธนี่มีอยู่สี่ชุดนะครับ ก็ก็เลือกตามคุณนะครับ ว่าคุณจะเอาอาวุธไหนที่มันแรงๆนะครับ ก็เลือกตามสไตล์เลยนะครับ ก็ time travel ผมก็ไม่รู้นะครับว่าคืออะไร ก็อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็ผมก็จะอธิบายที่ผมรู้นะ ผมก็รู้ไม่กี่สูตรหรอก อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ก็อันนี้สูตรอมตะครับ ก็คือแบบโดนยิงโดนอะไรไม่ตายนะครับ แต่โดดลงมาจากตึกตายครับ <laughs> นะครับ โดนยิงไม่ตาย ยิงไม่ตายโดดตึกไม่เหลือนะครับ โอเค อันนี้ก็คืออมตะนะครับ ก็ลองใช้กันดูนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิด อันนี้ก็ไม่รู้ครับ โอเค อันนี้ก็คือสูตรเงินครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ดูครับ อันนี้สูตรเงินนะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูปุ๊บ เห็นไหมครับ เงินพุ่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้สูตรเงินนะครับ เห็นไหมครับ เงินพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยครับ เห็นไงครับ มันจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้คือสูตรเงินนะครับ สูตรแบบเงินแบบมหาศาลมากเลยนะครับ โอ้โอเค เพิ่มถึงแสนห้าหมื่นนะครับ โอเคนะครับ ก็มาดูสูตรต่อไปกันดีกว่านะครับ เข้ามาที่สูตร อันนี้ก็คือ ตอนเราติดดาวใช่ไหมครับ พอเราไปกดอันนี้เนี่ย ดาวจากจากดาวหนึ่งดาวมันจะเพิ่มเป็นดาวสองดาวนะครับ ก็คือแบบมันจะเป็นสูตรเพิ่มดาวนั่นเองนะครับ โอเคมาดูหน้าที่สองกันนะครับ โอเคเปิดมาหน้าที่สอง มาดูหัวข้อข้างบนก่อนเลยนะครับ หน้านี้ผมก็พอรู้อยู่นะครับ หน้านี้ผมรู้ความหมายของสูตรเกือบทุกสูตรนะครับ หน้านี้ผมผมรู้เยอะนะครับ ตรงหน้านี้ เอ่อสูตรแรกนี่ก็คือเอ่อรถดาวนะครับ แต่ไม่ใช่ตำรวจไม่จับนะครับตำรวจไม่จับมันอีกสูตรหนึ่งนะครับ อันนี้คือสูตรรถดาวนะครับ แต่อันที่สองก็เอ่อแดดมันจะแรงนะครับ มันเป็นการปรับอากาศในเกมนะครับ เป็นเป็นเป็นสูตรอากาศในเกมนั่นเองนะครับ ก็ sunny weather เนี่ยนะครับ มันคือเอ่อสูตรปรับอากาศนะครับ extra sunny weather นี่ก็คืออากาศจะแดดแรงมากๆนะครับ ส่วนเอ่อ cloudy weather ก็เอ่อมันจะเหมือนมันจะเป็นเหมือนฝนตกนะครับ ซึ่งเมฆมันจะหนาๆนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เรามองอะไรไม่เห็นก็จะไปปรับนะครับ rainy weather ก็คือฝนตกนะครับ foggy weather ก็หมอกนะครับ อย่าไปปรับนะครับ ขี่รถไปขี่รถมาลงน้ำตู้มเลยไม่ใช่นะครับ โอเค อย่าไปปรับเลยนะครับ อันตรายนะครับ foggy weather อย่าไปปรับนะครับ fast weather เอ่อเวลามันจะเร็วครับ หรือบรรยากาศอะไรเนี่ยมันจะเร็วนะครับ ก็ fast time ก็เวลามันก็จะเร็วเหมือนกันนะครับ slow time ภาพจะ slow ครับ โอเค เดี๋ยวจะปรับให้ดูนะครับ ภาพ slow เป็นยังไง slow time คือภาพ slow นะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูปึ๊บเนี่ยครับมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ภาพมันจะ slow นะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูอืดๆหน่วงๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะดูหน่วงๆใช่ไหมครับ เกมมันจะ slow นะครับ เห็นไหมครับโอ้แต่ว่าถ้าถ้ามันมันแต่มันก็จะช่วยให้ไม่ค่อย lag นะครับ แต่ว่าก็อย่าแนะนำอย่าไปปรับดีกว่านะครับ มันจะ slow เวลายิงก็ slow ทำอะไรก็ slow หมดนะครับ มันจะให้เกมดูอืดอาดยืดยาดนะครับ ก็อย่าไปปรับนะครับ โอเค วิธีแก้ให้มันเป็นเหมือนเดิมนะครับ สมมติใครที่ปรับสูตรนี้แล้วไม่รู้วิธีแก้นะครับ ก็วิธีแก้นะครับ ก็ปึ๊บกดเข้ามาที่หน้าเดิม ก็เปลี่ยนเป็น fast time นะครับ หรือ fast time ก็ได้ โอเคปึ๊บ มันก็จะเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ ยังไงครับ ก็อันนี้ก็คือถ้าใครเจอปัญหานี้นี่ต้องเอ่อต้องทำตามดูนะครับ โอเค มาดูสูตรต่อไปกันเลยดีกว่า สูตรต่อไปก็เอ่ออันนี้ก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้ครับ โอเค มาดูหน้าต่อไป หน้านี้ผมก็ไม่ค่อยจะ เอ่อ ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะครับ ผมก็หน้านี้ผมก็ไม่สามารถอธิบายได้นะครับ ก็ไปหน้าต่อไป อันนี้ก็อธิบายได้เป็นบางอันนะครับ ก็ อันนี้คือสูตร สูตรกล้ามใหญ่นะครับ ส่วนอันนี้คือสูตร สูตรอ้วนนะครับ ผมก็รู้แค่สองสูตรนี้นะครับ เพราะว่าหน้านี้ผมไม่ค่อยใช้ ปกติผมใช้จะสูตรพวกลดดาวนะครับ โอเค หน้านี้ก็ ผมก็พอรู้อยู่นะ อันนี้ก็คือแก๊งนะครับ คือเราจะเรียกแก๊งออกมาได้ ซึ่งผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน แต่ผมก็ไม่อยากไปปรับมั่วนะครับ เดี๋ยวเกมมันจะมั่วขึ้นมา มันจะยุ่งนะครับ นี่ก็แก๊งแลนนะครับ ก็คือ เมืองนี้มันจะมีแต่แก๊งนะครับ ก็ลองไปปรับดูนะครับ ผมไม่อยากปรับนะครับ เดี๋ยวมันจะมั่ว นะครับ นินจาก็คือตัวเราจะเป็นนินจานะครับ เดี๋ยวปรับให้ดูครับ ทุกคนในเมืองจะถือมีดหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ นินจา ปึ๊บ ปึ๊บ ทุกคนในเมืองจะถือมีดหมดเลยนะครับ โห เป็นไงครับ ก็สูตรนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับ หนุก หนุกนะครับ สูตรนี้ ปึ๊บ เออเออโอเค เสียเวลาครับ ไปดูสูตรต่อไปครับ โอเค ก็ เดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันบ้างดีกว่านะครับ ก็สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรบินนะครับ เดี๋ยวลองปรับดู อ๋อ นี่ก็จะเป็นเรียกเครื่องบินออกมานะครับ โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นเรียกเครื่องบินนะครับ ก็มาดูสูตรต่อไปครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็ มาดูหน้าต่อไปครับ หน้านี้ผมก็รู้เป็นบางอันนะครับ อ่า ผมรู้สูตรนี้ครับ สูตรนี้คือสูตร อ่า แข็งแรงนะครับ สูตรแข็งแรง ก็คือแบบต่อย ต่อยคนคนหนึ่งนี่เรากระเด็นเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ ปึ๊บ สตอม อุ้ยไม่ใช่ อันนี้สูตรบรรยากาศครึ้มนะครับ ขออภัย บรรยากาศจะเหมือนฝนตกนะครับ storm storm ก็ขออภัยจริงๆนะเมื่อกี้นี้ storm คือบรรยากาศมันจะมืดนะครับ dusk คืออะไรไม่รู้ midnight midnight คือสูตรกลางคืนนะครับ ลองปรับดู นะครับปึ๊บ เห็นไหมครับ มันจะเที่ยงคืนนะครับ midnight คือสูตรที่ทำให้อ่าเวลานี่มันคือเที่ยงคืนนะครับ ก็ อันนี้นะครับคือสูตร midnight ก็คือ midnight ก็แปลว่าเที่ยงคืนเห็นไหมครับ มันเที่ยงคืนตลอดเลยนะเห็นไหมเห็นไหมครับ มันเที่ยงคืนตลอดเลยนะครับ เวลาไม่ขยับเลยนะครับ ก็คือมันจะทำให้เมืองนี้มีแต่เที่ยงคืนนะครับ ก็ เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาไอเสื้อดำ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ขอนอกเรื่องนี้หน่อย จะไปฆ่าไอเสื้อดำครับ โอเค ขอนอกเรื่องนี้หน่อยนะครับ โอ้มันอะไรวะเนี่ย แก๊ง แก๊งเสื้อดำเหรอ แก๊งเสื้อดำเหรอ เออ มันไปแล้ว ช่างมัน อือ <laughs> เอาบอสอีก โอเค โหปรับสูตรนินจาแล้วมันมีแต่แก๊งเสื้อดำนะครับ โอ้โห สุดยอด โอ้โห รถตำรวจก็สีดำ โอเค เดี๋ยวจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะครับ มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่า โอ้โห อะไรก็ดำหมดเลย <laughs> อะไรก็ดำหมดเลย โอเค เอ่อ super power car นี่ก็คือแบบพอเวลาเราขี่รถใช่ไหมครับ แล้วเราไปชนรถคันอื่นเนี่ย รถคันอื่นลอยนะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีรถนะครับ โอเค อันนี้ก็คือทำให้สูตรแบบรถเรานี่แข็งแรงนะครับ แบบไปชนรถคนอื่นรถคนอื่นลอยเลยนะครับ ก็ สูตรนี้ก็น่าใช้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ ไนโตรก็เป็นสูตรไนตรัสนั่นเองนะครับทำให้แบบรถมันไวขึ้นนะครับ แบบพุ่งปูดพุ่งปาดเลยนะครับ ก็ เอาไปใช้กันดูนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะใช้มาก โอเค มีสูตรอีกสูตรหนึ่งที่ผมรู้นะครับ ผมก็อธิบายตามที่ผมรู้แหละนะครับ ถ้าใครรู้มากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมก็จะเอาไปอธิบายอีกรอบหนึ่งได้นะครับ โอเค parachute นี่คือร่มชูชีพครับ ก็คงจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าใครเอ่อรู้สูตรมากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาดูครับ ผมจะเอาไปลองใช้นะครับ high jump กระโดดสูงครับ โอเคเดี๋ยวลองปรับดูก่อนปึ๊บ high jump โอ้โดดสูงครับ high jump โห ไม่มีวันตายนะครับ ผมปรับสูตรอมตะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ก็ high jump ก็คือสูตรกระโดดสูงนั่นเองนะครับ ก็โอเคเราจะไปดูสูตรต่อไปกัน ก็โอเค หน้านี้ผมก็รู้เพียงเท่านี้แหละครับ ก็โอเคมาดูหน้าต่อไป ammo นี่คือกระสุนไม่จำกัดครับ สูตรนี้ ammo คือกระสุนไม่จำกัดนะครับ โอเค หน้านี้ผมใช้บ่อยนะครับ โอเค jetpack ก็คือเดี๋ยวผมจะปรับให้ดูครับ jetpack jetpack ก็เป็นอย่างนี้นะครับ สูตร jetpack เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น jetpack โอเคร่วงร่วงมาเฮ้ย แอะโอเค ก็มาดูสูตรต่อไปครับ สูตรต่อมาก็สูตรตำรวจไม่จับครับ not want นะครับ not want ก็คือสูตรตำรวจไม่จับนะครับ ก็สูตรต่อไปก็คือ want นะครับ ก็คือสูตรตำรวจจับนะครับ คือแบบเราปรับสูตรนี้ไปคอยดูครับหกดาวนะครับ โอ้โหแม่เจ้าหกดาวโอ้โหหกดาว โอ้ยใหญ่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 เลยแล้วโอเคครับ เดี๋ยวผมจะปรับสูตรตำรวจไม่จับ โอเค สูตรตำรวจไม่จับ ไม่มีตำรวจครับ เห็นไหมครับ สูตรที่ผมแนะนำไปใช้ได้จริงนะครับ โอเค มาดูสูตรต่อไป สูตรนี้ก็คือ โอ้ย เดี๋ยวนะครับ Riot นี่คือสูตรเอ่อจลาจลนะครับ ก็คือจะเหมือนภารกิจสุดท้ายนะครับ ก็คือแบบคนยกทีวีออกมาหมดเลยนะครับ ก็แบบบ้านคนนี้ไหม้หมดนะครับ ก็ใครที่เคยทำภารกิจสุดท้ายคงจะรู้ดีนะครับ ก็โอเค ก็คงจะต้องมาดูสูตรต่อไปกันนะครับ ก็ super punch นะครับ super punch ก็คือแบบหมัดแข็งแรงอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ผมจะทดสอบให้ดูกับพี่ทหารคนนี้ เอาพี่ครับจะเดินไปไหนครับ เดินกลับค่ายครับ พี่ทหารคนนี้นะครับ โอ้โหกระเด็นไปไหนแล้วล่ะ ก็คือสูตรนี้ก็คือ super punch ก็คือต่อยคนกระเด็นนะครับ ก็โอเคมาดูสูตรต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวจะมาดูสูตรต่อไปนะครับ ผมก็รู้ไม่เยอะหรอกนะครับ หน้านี้ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ Weapon Skill นี่ก็คือพอเราปรับไปเอ่อ skill อาวุธของเราก็จะเต็มประมาณนั้นนะครับ เพราะผมก็ไม่เคยใช้นะครับ Stamina ก็คืออะไรไม่รู้นะครับ Sex ก็จะเป็นเพศสัมพันธ์นะครับ ก็คือแบบ <laughs> ไม่ขออธิบายแล้วกันนะครับ Sex ก็คงจะคงจะมีคนรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ Respect ก็คือความน่าเชื่อถือนะครับ ก็คือแบบ พอเราเข้าไปในแก๊งใช่ไหมก็แบบแบบยังไงครับแบบ respect เราจะเต็มครับ ความน่าเชื่อถือเราจะเต็มนะครับ คือก็คือทำให้แก๊งอื่นทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะ เพราะว่าเรามีความน่าเชื่อถือไงครับ เรามีแบบยังไงมี respect พอแล้ว แบบแก๊งอื่นมันจะไม่กล้าทำอะไรเรานะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่า ก็ลองไปปรับกันดูนะครับ respect ก็หน้านี้ผมปรับแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่หรอกครับ โอเค ผมก็รู้เท่านี้แหละนะครับ โอเคครับสูตรที่ผมรู้ก็คงจะมีเท่านี้นะครับ โอเค ขอเกียนท้ายคลิปหน่อยนะครับ เฮ้ย มาทำอะไร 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 ถีบแม่งเลย เออขอหน่อย โอ้โอ้ต่อยคืนนะ ต่อย โอ้โห มันมีปืนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยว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 เออรู้จักน้อยไป รู้จักน้อยไป เฮ้ย นะครับ เดี๋ยวขอปรับสูตรก่อน อือมันอยู่ไหนล่ะ โอ้ มันหนีไปแล้ว โอเคเอ้ย อ้าเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้า ตายซะ ฮ่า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  เออ ตายตายตาย โอเค ขอเกียนท้ายคลิปหน่อยแล้วกันนะครับ เอ่อ โอเค สูตรก็ไม่ค่อยได้ใช้นานละ เราขอปรับสูตรกระสุนไม่จำกัดก่อนนะครับ อุ้ย สูตรกระสุนไม่จำกัดอยู่ไหนเนาะ โอเค ผมว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจความหมายของสูตรในนี้นะครับ ก็ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็โอเค เฮ้ย นั่ง นั่งทำอะไร นั่งยืนทำอะไร ยืนทำอะไร ยืนทำอะไร เอา เอา ไอ้คนซ้อนตาย เออ ขับรถไปใส่หมวกกันน็อกอีก รู้ไหมสงกรานต์แล้วให้ใส่หมวกกันน็อกเนี่ยฮะ ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกเดี๋ยวก็ตายหรอกเห็นไหม เออ ขับรถไม่ใส่หมวกกันน็อกอีก ยิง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 เห็นไหมครับ ปรับสูตรแอปปรับสูตร ammo แล้วกระสุนไม่ลดนะครับ เห็นไหมครับ ยิงยังไงก็ไม่ลดนะครับ เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ตายซะ โอเค sniper อันนี้ ปืนไฟ <laughs> มาดิ ยิงดิ ไม่ตายหรอกเฮ้ย อือวิ่งหนีเลย <laughs> ไฟติดตูด <laughs> นะครับ โอ้โห วางระเบิดไป บึ้ม <laughs> รถกระเด็นหมดเลย เอ้ย ปึ้ม โอเคนะครับ ก็ เดี๋ยวมันจะไร้สาระไปมากกว่านี้นะครับ ความเกรียน โอเค คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ตอนนี้ หกสิบ sub แล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผมดีใจมากๆเลยนะครับ ก็ ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วก็กด sub กันด้วยนะครับ ก็ถือเป็นคำขอเล็กๆน้อยๆจากผมแล้วกันนะครับ ก็คลิปนี้ควรจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่เออไม่เข้าใจความหมายของสูตรที่ผมเคยสอนไปนะครับ ก็ ก็ลองไปเอ่อปรับใช้กันดูนะครับ ที่ผมอธิบายมาก็ไม่น่าจะมีอันไหนผิดนะครับ ถ้ามีอันไหนผิดก็ลองมาคอมเมนต์ดูนะครับ ผมจะได้ไปปรับปรุงนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ อ่า